สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruO Channel ก็วิดีโอนี้มาขออนุญาตประชาสัมพันธ์คอร์สเก่าที่บันทึกไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็ช่วงต้นปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีหลายคนถามมานะครับ สมัครเรียนไม่ทันอ่าสมัครเรียนจะเปิดรับสมัครอีกทีตอนไหน ตอนนี้เปิดรับแล้วนะครับ จะเป็นเปิดช่วงสั้นๆ คือ เจ็ด วัน คือวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้นนะครับ ก็ มีอยู่ ห้า คอร์สนะครับที่นำมา จัดส่วนลดนะก็เป็นคอร์สอ่านดวงเป็นภายใน สิบแปด ชั่วโมง ราคาเต็มนะครับ ราคาเต็ม สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น คอร์สที่สองเป็นเทคนิคการพยากรณ์และเกร็ดโหราศาสตร์ไทย ราคาเต็มอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คอร์สนี้ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ กุญแจโหรราคาเต็ม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหมือนกัน การตั้งชื่อให้สมพลกับดวงชะตาเป็นตามแนวทางของหมอถวันอาจารย์รุลลำเพ็ญนะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สุดท้ายนะครับ ข้อที่ห้าเป็นเทคนิคการพยากรณ์ดวงจรท่านไหนที่ อยากจะทำนายดวงจรนะครับ ได้ถูกหลักเกณฑ์ก็เรียนเชิญนะครับ คอร์สนี้ราคาเต็ม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับและก็ยังมีในส่วนของหนังสือที่แถมให้ด้วยนะครับ หนังสือจะมีอยู่ แปด เล่มนะครับ เล่มที่หนึ่งก็จะเป็นโหราศาสตร์ไทยฉบับเร่งรัดนะครับ เล่มที่สองเป็นโหราศาสตร์ไทยฉบับเร่งรัดเหมือนกัน เป็น เป็นเล่มหนึ่งกับเล่มสองนะครับ เล่มหนึ่งจะเป็นภาคพื้นฐานและการพยากรณ์ดวงเดิม ส่วนเล่มที่สองอ่าก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงจรและก็กฎเกณฑ์ที่ควรทราบนะครับ อันนี้สองเล่มนี้เป็นในส่วนของเนื้อหาในการเรียนโหราศาสตร์ ส่วนสมุดจดดวงเล่มที่หนึ่งและถึงเล่มที่หกนะครับ จะเป็นกรณีศึกษาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในดวง ลูกดวงที่เคยมาขอดูดวงกับครูโอนะครับ ก็ทำเป็นบทความพิเศษแล้วก็มีเกร็ดโหรท้ายเรื่องท้ายตอนให้ทุกทุกตอนทุกเล่มนะครับ ก็จะมีเล่มละ สามสิบ ตอน สามสิบ สามสิบ ดวงชะตานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาในการ กรณีดวงตัวอย่างนะครับ แปดเล่มนี้สามารถที่จะเลือกได้นะครับ เลือกซื้อหนึ่งคอร์สแถมหนังสือหนึ่งเล่ม สองคอร์สก็แถมสองเล่ม ซื้อห้าคอร์สก็แถมห้าเล่ม อันนี้ก็ลองดูนะครับสำหรับท่านไหนที่ อยากจะมาสมัครนะครับ ครั้งก่อนสมัครไม่ทันนะครับ ตอนนี้ก็เปิดรับแล้วนะครับ เปิดรับเป็นช่วงๆ คือเปิดรับแค่เจ็ดวันย้อนหลัง สิบหกถึงยี่สิบสอง พฤศจิกายนหกสี่นี้เท่านั้น เนื้อหาในแต่ละคอร์สทั้งห้าคอร์สนะครับ แจ้งไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ เป็นข้อความก็ลองอ่านดูได้เลยนะ สนใจก็ติดต่อที่ครูโอนะครับโทร ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สาม ห้า สี่ สอง สอง ไลน์ ไอ ดี ก็จะเป็นตัวแอดนะครับ แอด ครูโอ เค อาร์ ยู โอ นะครับ หรือถ้าพิมพ์ แอด ครูโอ ไม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ ไลน์ แอด รู้สึกว่าจะรวนๆสักหน่อยหนึ่งก็ให้พิมพ์ลาตัวแอดนะครับ ตัว A คล้ายๆตัว A ส ห้าศูนย์ พี แอล แซด เจ เอฟ นะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ <laughs> บางอันก็ค้นพบบางอันก็ค้นไม่พบแต่ลองดูหนึ่งในสองนี้นะครับเจอแน่นอนครับสำหรับ ไลน์ แอด หรือถ้ายังไงใครเป็นเพื่อนบน Facebook ก็เป็นมงคลราชาโชคนะครับ หรือครูโอมงคลราชาโชคใน Facebook ก็ inbox ไปสอบถามได้เลยนะครับ ยังไงก็เรียนเชิญให้มาร่วมศึกษาโหราศาสตร์ไทยนะครับ ด้วยกันนะครับ วันนี้มาฝากคอร์สสั้นๆนะก็ในคอร์สอื่นๆที่กำลังเตรียมจะทำก็จะมีคอร์สโหราศาสตร์สตอรี่นะครับ คอร์สที่สองรวมไปถึง การที่หลายๆคนรอคอยโหราศาสตร์ไทยฉบับเร่งรัดนะครับ รุ่นที่หนึ่งทำไปปีหกสาม รุ่นที่สองปีหกสี่ จะสิ้นปีแล้วยังไม่ได้ทำเดี๋ยวเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ แต่ก็จะเป็นรูปแบบในการที่จะอัดวิดีโออัดวิดีโอนะครับแล้วแล้วก็เข้าไปเรียนนะครับ อาจจะไม่ใช่การสอนสด นะครับ เหมือนเหมือนแต่ก่อนก็อยากให้ลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ก็เรียนย้อนหลังได้ตลอดทุกคอร์สที่สมัครเรียนนะครับ เรียนย้อนหลังได้ตลอดผ่านกลุ่มปิด Facebook นะครับผม วันนี้ก็ขออนุญาตฝากคอร์สไว้เท่านี้ก่อนขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ